ฉันเจอแล้วเว้ยแกร้านที่ถูกใจขนาดนี้ ถึงจะอยู่ลพบุรีแต่ฉันก็มา
เพราะเขาขึ้นชื่อความอร่อยระดับจังหวัดลพบุรีเลยนะ
เพราะเมนูของเขาเนี่ยหลากหลายจนเลือกไม่ถูกเลย
เพราะว่าตอนนี้พวกเราอยู่ที่ร้านคุณม่อนจิ้มจุ่มทะเลดองมาจากเพื่อนของฉันค่ะ
ต้นเหตุ
ไปเจอรีวิวของร้านคนดูเขาหลักล้านเลยอะแก
ที่ เห็นงี้จะพลาดได้ไงก็ยิงตรงจากรังสิตสู่ลพบุรีไปเลยถึงแล้วก็สแกนสั่งดูรายอาหารเลยคือเยอะมาก
มา เลือกสั่งไม่ถูกเลยอะอาหารเรียบร้อยแล้วในระหว่างรออาหารเราก็แวะมาเติมน้องแมวกันสักหน่อย
สั่ง เป็นมุมน่ารักน่ารักที่ทางร้านเนี่ยให้ลูกค้ามาเล่นกับน้องแมวได้
เติมน้องแมวเสร็จแล้วมาเติมไฟในการกินดีกว่าเพราะว่าอาหารมาครบแล้วจ้ะ
เราสั่งเป็นเนื้อน่องลายเนื้อใบพายสันคอสามชั้น
ทีเด็ดปูดองกุ้งดองแซลมอนดอง
จานเดี่ยวก็มีหมูกรอบจะบอกว่าเลิศมาก
แซลมอนซาซิมิก็คือสดไม่ไหวเพราะเขาขึ้นชื่ออยู่แล้วเนาะสปาเกตตี้คาโบนาร่าก็คือจานใหญ่มากคู่กับสเต็กหมูนุ่มผัดไทยเขาดูน่ากินก็เลยสั่งมาสักหน่อยคือกุ้งตัวใหญ่มาก
เนาะ มา ปิดท้ายเมนูแซ่บๆด้วยตำหลวงพระบางแล้วเราขอประเดิมด้วยจุ่มแซ่บก่อน
น้ำซุปเขานี่ปรุงมาให้แบบหอมหวานเลยทานกับเนื้อนี่คือฟินมาก
จุ่ม ยิ่งจิ้มกับน้ำจิ้มแจ่วนี่คือที่สุดอร่อยแสงออกปากเวอร์ส่วนใครที่เป็นสายปิ้งย่างเขาก็มีเตาปิ้งย่างให้ไม่คิดบวกราคาเพิ่มด้วย
อร่อย
จบที่จิ้มจุ่มปิ้งย่างแล้วก็มาต่อกันด้วยอาหารจานเดี่ยวที่เราสั่งไปรสชาติอร่อยถึงใจทุกเมนูเลย
รส สำหรับพิกัดร้านคุณม่อนนะคะซอย
อยู่
สิบเก้า อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรีนะ ร้านเขาจะหยุดทุกวันจันทร์นะคะ ยกเว้นวันหยุดนักขัตฤกษ์นะ
เปิดตั้งแต่สี่โมงเย็นถึงห้าทุ่มเลย
หรือถ้าใครอยากออเดอร์กลับบ้านสามารถสั่งได้ตั้งแต่บ่ายสองเลยลูกค้าที่เอารถมาไม่ต้องกังวลค่ะ
ส่วนลูก
ที่จอดรถเขากว้างมาก
สำหรับ
ใครที่อยู่ลพบุรีหรือคนที่กำลังจะผ่านมาลพบุรีอย่าลืมแวะร้านนี้นะคะ คุณม่อนจิ้มจุ่มทะเลดอง บอกเลยว่าไม่ผิดหวัง